พวกเรามาชุมนุมประชุมใจรักสมัครสมานอ้าวยังไม่เข้าเกมครับตอนนี้อยู่ในเกม Survival
Survivor the Kill
The Killer อันนี้ป๊าป๊าไอมีครับ อันนี้คือ IndyIme ครับมิวมิวไอมี
อุ้ยเรื่องแล้ว
ว้ายมาแล้ว
ใครจะได้เป็น
ฉัน ไม่ได้เป็นว้าย
ใครเป็นกันไม่รู้
จุกจุก
อุ้ย
โอ้ย
จุกครับจุกจุกครับจุก
อันนี้ก็เป็น Slender Man
เอ น
ไอ้วิ่งหนีครับวิ่ง
ใครเป็นแล้วก็ต้องโอ้โหมิวไม่รู้มิว
ไม่รู้ครับจุกอย่างเดียวครับตอนนี้
อุ้ยเจอแสนด้วย
เดี๋ยวจุกอย่างเดียวครับ
เดี๋ยว
แบบนี้ก็มีเก็บของด้วย เก็บยาง
เก็บของไปขายค่ะ
เก็บของไปขายครับถ้าเรา รอดอย่างปลอดภัย
เข้าไว้ได้
4 นาทีของเกมนี้
มาแล้วโอ้โหอยู่ใกล้มิวเลยอะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ใครชนะได้คะแนนเด้อ ใครเป็นก็ต้องฆ่า
ฆ่าหมดครับตอนนี้ถ้าใครเจอในครอบครัวนี้ฆ่ากันเบิดเลย
เด็ดเลยเด็ดเลย
เด็ดเลยเด็ดเลย
เด็ดสมอเลย
ไหน เฮ้ยไหน
มิวอยู่ใกล้เองอะมิว
ไหน
นี่ ไปนี่
เฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ยังไม่มีนะ
พวกเรามาชุมนุมวิ่งหนี Siren Head Slender Man น้องมิวน้องมิวใช่หรือเปล่าวาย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 
ฝึกกี่ขนาดนั้นเลยเหรอนะ
วาย น้องมิวน้องมิวโดนแล้วน้องแดวโดนแล้ว
อยู่ไหนจะได้ไปหา
วายยังไม่ได้เก็บของเลยครับ
โอ้โห เวรกรรมแล้วโดนตาย
วาย
ช่วยด้วย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ช่วยหน่อยก็ได้
อยู่ไหนไม่เห็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วตามตูดมาแล้วตามตูดปามแล้วไปแล้วจ้ะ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  ไปจ้ะแล้วจ้ะวาย
ก็เจ็บแล้วตอนนี้
พวกเราวิ่งหนีให้ไววิ่งหนีให้ไวและจะปลอดภัย
เพลงอะไรนะ
เฮ้ย ขึ้นไม่ได้เหรอ
อุ้ยมิวเจอมิวเจอมิว
ไหนป้าเห็นใครเลยอะ
เจอมิวเจอมิว
เดี๋ยวป้าขึ้นไปบนก่อน
อยู่ข้างหน้านี่ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอาเร็วเร็วเร็ววิ่งตามป้ามาเร็วตามป้ามาเร็ว
อุ้ย ไม่ทัน
เร็ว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 
อุ้ยโทรศัพท์มา มันขายได้ราคาเยอะเลยนะเนี่ย
ไหนอะ เก็บก่อนเก็บ
แต่หนูเก็บหมดแล้วอ่ะ
นั่น นั่นน่าป้าเก็บแล้วเนี่ย
อุ้ยเจอมีดด้วยมีดอีโต้
เก็บโอ้ยเก็บไปหมดแย่งลูกครับตอนนี้แย่งลูก
เพราะหนูไม่ต้องแย่งหนูหรอก
มาตามป้ามา
หนูเป็น
ตามป้ามา
นี่ป้าบันไดลิฟต์นี่
ขึ้นไม่ได้ป้าขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้อ่ะเอาขึ้นไงอ่ะ
ขึ้นไม่ได้
เอาขึ้นได้แล้วกินไม่ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยบ้า
เอาจริง
บ้าบ้าบ้า เรามารออยู่หน้าประตูเลยดีไหม
เฮ้ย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  ใครโดนใครโดน
ระวัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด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 
สองคนเลยอะมา
ไหนไหนเอาออกสิ อ้าวเธอไม่รอป้าเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
พวกเรา
โอ้ย
มาชุมนุม
โดนเลยอะ ช่วยก่อน
ไหนอยู่ไหนอะ
จะตายอยู่แล้ว
เนี่ย นั่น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 
โดนทั้งหมดเลย
ฮัลโหลฮัลโหลวายฮัลโหลฮัลโหล วายวายวายไม่ทันแล้วครับไม่ทัน
เพื่อนร่วมทีมล้มแล้ว
ไหนบอกไม่ทัน
ตายกัน
ว้า ผมต้องไปช่วยอ่ะ
จะตายแล้ว
เพื่อนเฮมี่
ฉันเดทก่อน
เฮลมีไปแล้วหนึ่งคนรอดแล้วครับ
เออ
เฮ้ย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 มาแล้ว
จะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่ไล่เจ็บแต่ไปหาหมอก่อน
ต้องการความช่วยเหลือ
ไปยังไปยัง
เลือดแก้หมดละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอบอยู่งั้นแอบอยู่ด้วย นาย
ตาย
ไม่ทันไม่ทันนะหลบได้เราไปแล้ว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 อ้าว
ติดค่ะ
หนีทันแล้วนี่ไม่โดนน่ะ
ฟันแบบชุบชุบชุบนี้เลย
อย่างอ่ะ
แบบชุบชุบชุบ
เฮล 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 เฮล
ตอนนี้ในครอบครัวนี้คือมีดอย่างเยอะ
เฮล
ไหนมีดได้ตั้งสามอัน
เฮล
มีดป้าโคตรสวยอะ
เออ
ไม่มีใครได้คะแนนเลย
ตาย